การใช้ทหารพรานเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหา จังหวัดชายแดนภาคใต้ มุมมองที่ครอบคลุม
การใช้ทหารพรานเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้ มุมมองที่ครอบคลุม การใช้ทหารพรานเป็นส่วนหนึ่งของกลไกในการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและต้องการการพิจารณาอย่างรอบด้าน เพื่อให้การปฏิบัติงานเกิดประสิทธิภาพสูงสุดและสอดคล้องกับเป้าหมายในการสร้างสันติสุข สิ่งสำคัญคือการบูรณาการการใช้กำลังทหารเข้ากับกระบวนการเจรจาและการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ การพิจารณาจัดการทหารพรานเพื่อให้เกิดผลสำเร็จในภารกิจต่างๆ หนึ่ง การเจรจา สร้างความน่าเชื่อถือ ทหารพรานควรมีบทบาทในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับกระบวนการเจรจา โดยการแสดงให้เห็นถึงความจริงใจในการแก้ไขปัญหาและการเคารพในสิทธิของทุกฝ่ายเป็นสื่อกลาง ทหารพรานสามารถทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการติดต่อสื่อสารระหว่างภาครัฐและกลุ่มผู้เห็นต่าง เพื่ออำนวยความสะดวกในการเจรจาสร้างความเข้าใจ การให้ความรู้และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลต่อประชาชนในพื้นที่โดยผ่านทหารพราน จะช่วยลดความขัดแย้งและสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเจรจา สอง การใช้กำลังทหาร ป้องกันและปราบปราม การใช้กำลังทหารควรเน้นไปที่การป้องกันและปราบปรามการก่อเหตุรุนแรง เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนจำกัดขอบเขต การใช้กำลังทหารควรมีขอบเขตที่ชัดเจนและหลีกเลี่ยงการใช้กำลังที่เกินกว่าเหตุ เพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลายเคารพสิทธิมนุษยชน การปฏิบัติงานของทหารพรานต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายและเคารพในสิทธิมนุษยชนเสมอ สาม การพัฒนา มีส่วนร่วม ทหารพรานควรมีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านโครงสร้างพื้นฐานและการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประชาชนในพื้นที่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้การพัฒนาประสบความสำเร็จส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน การส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการวางแผนและดำเนินโครงการพัฒนา จะช่วยให้โครงการเหล่านั้นตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ การปรับบทบาท ควรมีการปรับบทบาทของทหารพรานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยเน้นไปที่การปฏิบัติงานเชิงรุกในการสร้างความมั่นคงและการพัฒนา การฝึกอบรม ต้องมีการฝึกอบรมทหารพรานให้มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ ทั้งด้านการทหารการสื่อสารและการพัฒนาเพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การประสานงาน ต้องมีการประสานงานอย่างใกล้ชิดระหว่างหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องทั้งหน่วยงานรัฐองค์กรภาคประชาสังคมและประชาชนในพื้นที่ การประเมินผล ควรมีการประเมินผลการปฏิบัติงานของทหารพรานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาการทำงานให้ดียิ่งขึ้น การสร้างความเข้าใจ ต้องสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับบทบาทของทหารพรานให้กับประชาชนในพื้นที่ เพื่อลดความขัดแย้งและสร้างความร่วมมือ สรุป การใช้ทหารพรานในการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกลไกทั้งหมด การแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน โดยมีเป้าหมายร่วมกันคือการสร้างสันติสุขและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ คำถามเพิ่มเติมเพื่อนำไปสู่การวิเคราะห์เชิงลึก ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างของหน่วยทหารพรานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ท่านคิดว่าควรมีการส่งเสริมบทบาทของผู้นำท้องถิ่นในการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้มากน้อยเพียงใด ท่านมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างความเชื่อมั่นระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่หรือไม่ หมายเหตุ ข้อมูลที่นำเสนอนี้เป็นเพียงแนวคิดเบื้องต้น การแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและต้องการการศึกษาและวิเคราะห์เพิ่มเติม คำสำคัญ ทหารพราน ชายแดนภาคใต้ การแก้ไขปัญหา การเจรจา การใช้กำลังทหาร การพัฒนา ความมั่นคง หากท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมในประเด็นใดประเด็นหนึ่ง สามารถสอบถามได้เลยค่ะ ขอขอบคุณที่ให้ความสนใจในประเด็นนี้ค่ะ
ทั้งหมดคือการใช้ทหารพราน เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหา จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นมุมมองที่ครอบคลุม นะเป็นไปตามหลักการ ในการ ที่จะแก้ปัญหา ตามแนวทางที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้ ให้ไว้คือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา หัวใจก็คือ สันติวิธีหรือการเจรจา ประการแรกประการที่สองคือการใช้กำลัง ทหาร ประการที่สามก็คือการพัฒนา ทั้งหมดที่กล่าวก็เป็น แนวความคิดกว้างๆ ซึ่ง นำเสนอโดยการอ่าน ต่อไปก็จะนำเสนอแนวทางในการปรับโครงสร้างหน่วยทหารพรานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ปัจจุบันใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ โดยการอ่าน เป็น ข้อคิด ทางวิชาการและประสบการณ์ ที่ได้ทำสำเร็จมาแล้ว
แนวทางในการปรับโครงสร้างหน่วยทหารพรานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันในจังหวัดชายแดนภาคใต้ การปรับโครงสร้างหน่วยทหารพรานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบและละเอียดรอบด้าน เพื่อให้การปฏิบัติงานบรรลุผลสำเร็จและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยมีแนวทางและขั้นตอนที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง การวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันอย่างรอบด้าน ประเมินสถานการณ์ความมั่นคง วิเคราะห์ระดับความรุนแรงของเหตุการณ์ ความถี่ของการเกิดเหตุและรูปแบบการก่อเหตุของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง ประเมินความต้องการของประชาชน ศึกษาความต้องการของประชาชนในพื้นที่ทั้งด้านความปลอดภัย การพัฒนาและการมีส่วนร่วม ประเมินศักยภาพของหน่วยทหารพราน ประเมินกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์และความพร้อมในการปฏิบัติงานของหน่วยทหารพรานแต่ละหน่วย ประเมินปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ พิจารณาปัจจัยทางสังคมเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในพื้นที่ สอง กำหนดเป้าหมายและวัตถุประสงค์ กำหนดเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว เช่นการลดจำนวนเหตุการณ์ความรุนแรง การสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน การพัฒนาพื้นที่และการสร้างสันติสุข กำหนดวัตถุประสงค์เฉพาะเจาะจง เช่นการเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน การปรับปรุงความสัมพันธ์กับประชาชน การพัฒนาทักษะของกำลังพล สาม ออกแบบโครงสร้างใหม่ ปรับโครงสร้างองค์กร ปรับเปลี่ยนโครงสร้างของหน่วยทหารพรานให้มีความยืดหยุ่นและสามารถปรับตัวได้ตามสถานการณ์ กำหนดบทบาทและหน้าที่ กำหนดบทบาทและหน้าที่ของหน่วยทหารพรานแต่ละหน่วยให้ชัดเจน โดยเน้นการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ พัฒนาระบบการบัญชาการ พัฒนาระบบการบัญชาการให้มีความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ปรับปรุงระบบการสื่อสาร ปรับปรุงระบบการสื่อสารให้ทันสมัยและเชื่อมโยงกันอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ พัฒนากำลังพล ฝึกอบรม จัดฝึกอบรมกำลังพลให้มีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย ทั้งด้านการทหารการปฏิบัติงานด้านมนุษยธรรมและการพัฒนาชุมชน พัฒนาทักษะ พัฒนาทักษะด้านภาษาการสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์กับประชาชน ส่งเสริมการเรียนรู้ สนับสนุนให้กำลังพลศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตนเอง ห้า จัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ ประเมินความต้องการ ประเมินความต้องการอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหมาะสมกับภารกิจ จัดหาอุปกรณ์ จัดหาอุปกรณ์ที่ทันสมัยและมีความปลอดภัย บำรุงรักษา บำรุงรักษาอาวุธยุทโธปกรณ์ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ หก สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆ หน่วยงานภาครัฐ สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐอื่นๆ เช่น ตำรวจฝ่ายปกครองและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน สร้างความร่วมมือกับภาคเอกชนเพื่อสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ องค์กรพัฒนาเอกชน สร้างความร่วมมือกับองค์กรพัฒนาเอกชนเพื่อดำเนินโครงการพัฒนาชุมชน เจ็ด ประเมินผลและปรับปรุง ติดตามประเมินผล ติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ ปรับปรุงแก้ไข ปรับปรุงแก้ไขแผนงานและโครงการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ขั้นตอนในการดำเนินการ หนึ่ง จัดตั้งคณะทำงาน จัดตั้งคณะทำงานที่มีความเชี่ยวชาญหลากหลายสาขา สอง เก็บรวบรวมข้อมูล เก็บรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด สาม วิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลและจัดทำรายงาน สี่ ออกแบบแผนปฏิบัติการ ออกแบบแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนและมีเป้าหมาย ห้า ดำเนินการตามแผน ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ หก ประเมินผลและปรับปรุง ประเมินผลและปรับปรุงแผนงานอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ต้องคำนึงถึง ความยืดหยุ่น โครงสร้างใหม่ต้องมีความยืดหยุ่นเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป การมีส่วนร่วม ส่งเสริมให้กำลังพลและประชาชนมีส่วนร่วมในการวางแผนและดำเนินการ การสื่อสาร สร้างช่องทางการสื่อสารที่เปิดกว้างและโปร่งใส การสร้างความเชื่อมั่น สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าหน่วยทหารพรานมีความตั้งใจจริงในการแก้ไขปัญหา ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม เน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การพัฒนากำลังพลให้มีความรู้ความสามารถที่หลากหลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประชาชน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประชาชนจะช่วยให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างราบรื่น ใช้เทคโนโลยี นำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ประเมินผลอย่างต่อเนื่อง การประเมินผลอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้ทราบถึงจุดแข็งจุดอ่อนและสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ทันท่วงที
การปรับโครงสร้างหน่วยทหารพราน เป็นขบวนการที่ต้องใช้เวลา และความพยายาม ของกองทัพภาคที่สี่ แต่ถ้าหากทุกภาคส่วน ทุก หน่วย ในกองทัพภาคที่สี่ ร่วมกันอย่างจริงจัง ก็สามารถบรรลุเป้าหมาย ในการสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ เพราะภารกิจ ของทัพภาคสี่คือ ป้องกันประเทศ หมายถึงชายแดน มาเลเซียและชายแดนไทยพม่า ชายแดนไทยมาเลเซีย ซึ่งเราเคยทำได้ผลมาแล้วในอดีต ปัจจัยความสำเร็จอยู่ที่ ประเทศมาเลเซีย นะครับ และแนวทางในการแก้ปัญหาชายแดนภาคใต้ คือแนวทางที่เราจะต้อง นำเอา องค์กรอื่นเข้ามาร่วมด้วย นั้นอยากจะนำเสนอแนวทางการส่งเสริมบทบาทของผู้นำ ท้องถิ่นในการแก้ปัญหาจังหวัด ชายแดนภาคใต้หรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก โดยเฉพาะ กระทรวงมหาดไทยหรือจังหวัด เป็นหลัก สบต แน่นอนอยู่แล้ว เพราะเป็นองค์กรที่ ตั้งขึ้นเพื่อแก้ปัญหาภาคใต้โดยตรง จะนำเสนอโดย การอ่าน
แนวทางการส่งเสริมบทบาทของผู้นำท้องถิ่นในการแก้ปัญหาชายแดนภาคใต้ การส่งเสริมบทบาทของผู้นำท้องถิ่นถือเป็นหัวใจสำคัญในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เนื่องจากผู้นำท้องถิ่นมีความเข้าใจในบริบทของชุมชนเป็นอย่างดี การมีส่วนร่วมของผู้นำท้องถิ่นจะช่วยให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนยิ่งขึ้น แนวทางการส่งเสริมบทบาทของผู้นำท้องถิ่น หนึ่ง การสร้างความเข้าใจและความตระหนัก จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลและโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาในพื้นที่สร้างความเข้าใจถึงบทบาทและความสำคัญของผู้นำท้องถิ่นในการขับเคลื่อนการพัฒนาสร้างเครือข่ายผู้นำท้องถิ่นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และร่วมกันแก้ไขปัญหา สอง การเพิ่มศักยภาพของผู้นำท้องถิ่น จัดอบรมพัฒนาทักษะด้านต่างๆ เช่นการบริหารจัดการการสื่อสารการแก้ไขปัญหาและการสร้างความสามัคคีสนับสนุนให้ผู้นำท้องถิ่นเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องสร้างโอกาสให้ผู้นำท้องถิ่นได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพื่อพัฒนาตนเอง สาม การส่งเสริมการมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้ผู้นำท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการวางแผนและตัดสินใจเกี่ยวกับโครงการต่างๆในพื้นที่สร้างกลไกการมีส่วนร่วมของประชาชนในระดับฐานรากสนับสนุนให้ผู้นำท้องถิ่นเป็นตัวแทนในการสื่อสารระหว่างประชาชนกับภาครัฐ สี่ การสร้างแรงจูงใจ ให้รางวัลและยกย่องเชิดชูผู้นำท้องถิ่นที่ทำผลงานดีเด่นสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำงานของผู้นำท้องถิ่นให้ความสำคัญและรับฟังความคิดเห็นของผู้นำท้องถิ่น ห้า การสนับสนุนด้านงบประมาณและทรัพยากร จัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่ผู้นำท้องถิ่นริเริ่มจัดหาอุปกรณ์และเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการทำงานของผู้นำท้องถิ่น หก การสร้างความเชื่อมั่น สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้นำท้องถิ่นว่าภาครัฐให้การสนับสนุนอย่างจริงจังสร้างความโปร่งใสในการดำเนินงาน ขั้นตอนในการดำเนินการ หนึ่ง วิเคราะห์สถานการณ์ วิเคราะห์ความต้องการและศักยภาพของผู้นำท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ สอง กำหนดเป้าหมาย กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและสามารถวัดผลได้ สาม วางแผนการดำเนินงาน วางแผนกิจกรรมต่างๆที่จะดำเนินการ สี่ จัดสรรงบประมาณ จัดสรรงบประมาณที่เพียงพอ ห้า ดำเนินการตามแผน ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ หก ประเมินผล ประเมินผลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอและปรับปรุงแผนงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ตัวอย่างกิจกรรมที่สามารถดำเนินการได้ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารจัดการชุมชน สร้างเวทีให้ผู้นำท้องถิ่นได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดทำคู่มือสำหรับผู้นำท้องถิ่น สนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มอาสาสมัคร สร้างเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันเพื่อให้ผู้นำท้องถิ่นเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ง่ายขึ้น สิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึง ความต่อเนื่อง การส่งเสริมบทบาทของผู้นำท้องถิ่นต้องเป็นไปอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ การมีส่วนร่วม ส่งเสริมให้ผู้นำท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการวางแผนและตัดสินใจตั้งแต่เริ่มต้น การประเมินผล ประเมินผลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอเพื่อปรับปรุงแนวทางการทำงานให้ดียิ่งขึ้น การส่งเสริมบทบาทของผู้นำท้องถิ่นเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่หากทุกภาคส่วนร่วมมือกันอย่างจริงจัง ก็จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกให้กับจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้
ทั้งหมดก็คือ แนวทางในการนำผู้นำท้องถิ่น มา ช่วยในการแก้ไขปัญหา ปัญหา จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ เพราะผู้นำท้องถิ่นคือกำนันผู้ใหญ่ผู้ช่วยกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่ พระสงฆ์องค์เจ้า ผู้นำ มัสยิดนะ คือผู้นำตามชาติต่างๆถือว่าเป็นผู้นำท้องถิ่น ซึ่งถือว่า เป็น กลุ่มหรือบุคคลที่ มีความเกี่ยวข้องกับประชาชนเพราะนั้นเราจะต้อง นำเอากลุ่มนี้มา เป็นพวกของเราหรือเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ ให้สำเร็จโดยเร็ว เพราะปัญหายืดเยื้อมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ยังกลับมาสู่ที่เดิมในขณะนี้เพราะนั้นเราต้องตั้งต้นใหม่มาทบทวน มาประเมินผล วิเคราะห์ประเมินผลแล้วก็แก้ไขปัญหา แต่คิดว่า กองทัพซึ่งเป็นหลัก ในการแก้ปัญหาความมั่นคงของชาติคงสามารถที่จะแก้ปัญหา ที่ศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ได้อย่างแน่นอน สวัสดีครับ